คลิปนี้พามาชมรถหน่วยงานมือเดียวปลดประจำการครับและที่สำคัญสภาพเนี่ยโคตรสวยเลยฮะคุณผู้ชมนะครับอยู่กับ Camry 2.0G ปี 2020 นะครับและเลขไมล์ของเขา 130,000 กิโลเมตรนะครับดูแลปรับสภาพให้เสร็จพร้อมขายเรียบร้อยคุณผู้ชมนะครับคันนี้กับราคาค่าตัวเพียง 689,000 บาทที่ได้รถหน่วยงานปีใหม่ๆไปเลยนะครับได้เป็นสีเทาดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกนะครับแล้วก็สภาพภายในนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ ใหม่กริบเลยนะครับเรียกได้ว่าสวยทั้งโครงสร้างนะครับแล้วก็ภายในภายนอกนะฮะคันนี้กับออปชั่นฟังก์ชันครบนะครับนั่งสบายความปลอดภัยสูงใครสนใจรายละเอียดดูโครงสร้างภายในภายนอกเพิ่มเติมนะครับผมแนะนำว่าให้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท็อป Camry มือสองนะครับคลิปนี้ผมเอารถหน่วยงานมือเดียวนะครับปรับสภาพเสร็จแล้วเนี่ยมาให้พี่ๆรับชมกันนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะแล้วก็คันนี้สภาพโครงสร้างและภายในภายนอกเนี่ยสวยจริงๆนะครับอยู่กับ Toyota Camry 2.0G นะครับได้ปี 2020 กับราคาค่าตัวนะครับที่ร่วงลงมาจากป้ายแดงนะกว่า 50% นะครับขายแค่ 689,000 บาทนะครับคันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะครับผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 12,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้นเพียง 2.69% ใครที่มองหารถสไตล์ผู้บริหารไว้ใช้งานนะครับขับขี่ไปทำงานขับขี่ไปเที่ยวนะครับออกนอกเมืองนะครับออกต่างจังหวัดหรือว่าขับขี่ในเมืองก็ตอบโจทย์นะครับฟังก์ชันเรื่องความสะดวกสบายความปลอดภัยเนี่ยเรียกได้ว่าครบครันนะครับแล้วก็ช่วงล่างเขายังเป็น TNGA นะครับแพลตฟอร์มปีกนกอิสระนั่นเองนะครับการขับขี่ smooth มากยิ่งขึ้นโฉมนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างเป็นที่นิยมเลยในปัจจุบันนี้นะครับและราคาดีมากคุณผู้ชมนะครับร่วงลงมาจากป้ายแดงกว่า 50% นะครับจับต้องได้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปชมนะทั้งรายละเอียดฟังก์ชันออปชันภายนอกภายในนะครับแล้วก็โครงสร้างตะเข็บเพดานรอบคันกันด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับเข้ามาดูรถ Camry นะครับตัวจริงมาทดลองขับนะเข้ามาได้ที่บริษัทธออโต้นะครับผมจะมีหลายสีหลายคันเลยนะครับ ให้พี่ๆเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำนะสีเทานะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะได้เป็นสีนี้นะเพราะว่าเราคัดแต่รถเกรด A เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมานั่นเองนะครับข้อดีของรถหน่วยงานก็คือพี่จะได้ประวัติศูนย์แน่นๆนะครับมีการตรวจเช็คระยะนะครับตั้งแต่ 10,000 กิโลแรกเลย service เข้าศูนย์นะครับทุกระยะแน่นอนนะครับอยู่ต่างจังหวัดทำยังไงนะถึงจะออกรถได้นะครับออกรถได้ทุกจังหวัดนะผมมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยนะครับไม่ต้องยุ่งยากนะเป็นเจ้า หน้าที่ของธนาคารนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ด้านหน้านะโคมไฟใสๆสวยๆแบบนี้ไม่มีรอยแตกร้าวนะครับได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับหลอดลูกแก้วใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมไฟ daytime running light นะฮะแล้วก็ไฟหน้าสามารถตั้งเป็น auto เปิดปิดอัตโนมัติได้ด้วยนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์ที่เตือนสิ่งกีดขวางให้รอบคันนะครับด้านหน้า 2 ด้านหลัง 4 นะฮะ ชุดไฟตัดหมอกซ้ายขวาติดตั้งมาครบเรียบร้อยในรุ่น 2.0G นะครับแล้วก็ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลยนะ6ขน2675 กรุงเทพมหานครนะครับรางกันชนด้านหน้าสีเทานะแล้วก็ตัดสลับกับสีตัวรถแบบนี้สวยๆนะครับและคันนี้ได้เป็นสีเทานะฮะหรือว่าสีบลอนด์เงินนั่นเองนะครับดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกนะสีนี้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นสีที่หน่วยงานนะครับบริษัทเนี่ยเขาใช้ค่อนข้างเป็นที่นิยมเลยนะครับ เหลี่ยมสันฝากระโปรงรถครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบนะครับนี่นะฮะสีผิวพรรณบอดี้เดิมแท้โรงงานทุกจุดทุกส่วนนะครับแล้วก็ไม่มีรอยคราบ หินนะครับรอยคราบแบบว่าถลอกรอยบุบรอยยุบไม่มีนะครับเราเก็บงานให้ครบจบนะครับมีช่างผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจรถให้เรียบร้อยนะครับเป็นช่างจากภายนอกนะฮะมาตรฐานสากลนะครับหน่วยงาน inspection ต่างๆเขามาตรวจรถให้นะครับเหลี่ยมสันคมด้านข้างก็ไม่มีรอยบุบรอยยุบเช่นกันนะครับบริเวณซุ้มป่องล้อแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีนะฮะนี่นะครับพี่ดูด้านข้างได้เลยนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคันนี้นะครับมีระบุในสัญญาด้วยนะครับต่อภาษีพรบให้ถึงปี 69 เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับกระจก part เดิมโตโยต้านะครับทุกบานเลยนะฮะ รถสไตล์ผู้บริหารการขับขี่ดีนะครับความปลอดภัยสูงฟังก์ชันความสะดวกสบายครบครันนะครับกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถครับปรับและพับแบบไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวคันนี้ให้เซ็นเซอร์ blind spot มาด้วยนะสำหรับตัว 2.0G นะครับ เซ็นเซอร์เตือนมุมอับนั่นเองมุมอับสายตานะครับเวลามีรถมาจากด้านหลังนะครับเราก็จะระมัดระวังได้นะครับมาดูที่ตัวล้อกันบ้างครับ ล้อเนี่ยได้เป็นล้อแม็กอลอยนะครับของเดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็ที่สำคัญได้เป็นขอบ 16 นะฮะรัดมาพร้อมยางมิชลินนะครับนี่ ยางมิชลินนะครับเดี๋ยวผมขอดูปียางให้แป๊บหนึ่งนะครับ ดูปียางให้นิดนึงนะ ปียางผมไม่ชัวร์นะน่าจะปียาง 2023 นะครับพี่ดูนะดอกยางลึกๆแบบนี้เลย นะครับดอกยางลึกๆแบบนี้ยางใหม่ๆนะครับใช้งานต่อได้อีกยาวนะและพี่ดูนะช่วงล่างนะครับเขาดูแลทำความสะอาดให้ครบจบนะครับพวกรอยคราบขี้ดินคราบฝุ่นไม่มีนะครับโช้คอัพเดิมแท้โรงงานมี mark แต้มสีชมพูให้ด้วยนะเป็นของเดิมจากโรงงานแน่นอนคุณผู้ชม นะครับรายละเอียดด้านข้างนะครับกระจกก็ part เดิมนี่ กระจก part เดิมโตโยต้านะครับมีเซ็นเซอร์ auto alarm สัญญาณกันขโมยมาให้เรียบร้อยนะครับกระจก part เดิมนะแล้วก็คิ้วกระจกตกแต่งมาเป็นเส้นโครเมียมรอบตัวกระจกเลยนะครับมือเปิดเป็นแบบโครเมียมรองรับกุญแจ Smart Keyless Entry เป็นกุญแจรีโมทนะครับและภายในครับผู้ชมคุมโทนมาเป็นสีดำล้วนนะครับสำหรับฟังก์ชันออปชันเนี่ยเดี๋ยวผมมาแจ้งให้ฟังทีหลังนะอดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะครับดูรถมือสองต้องดูโครงสร้างเป็นอันดับแรกเลยนะครับอันดับหนึ่งดูอะไรนะครับนี่เดี๋ยวผมจะพาดูไปพร้อมกันเลยนะครับเหมือน พี่ๆเนี่ยเข้ามาดูรถที่บริษัทธอร์ออโต้ด้วยตัวเองพาเช็ครถกันรอบคันนะครับพี่ดูนะน็อตเสาบีเนี่ยนะครับไม่มีร่องรอยการแกะการแงะนะครับ นี่แสดงว่าไม่มีชนฝั่งนี้ไม่มีถอดประตูไปทำทรงทำสีแน่นอนคุณผู้ชมนะครับ นะฮะเดิมทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับแผ่นเพจเนี่ยก็ไม่มีเปลี่ยนนะครับรถคันนี้ผลิตเดือนมานะ มีนาคมปี 2020 นะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถตรงเล่มแน่นอนครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะฮะแล้วก็เล่มเนี่ยอยู่ที่บริษัทธอร์ออโต้นะครับเราซื้อสดเข้ามานะครับจากลานประมูลนะเราคัดรถเข้ามาเป็นรถเกรด A ทั้งหมดนะครับประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะครับมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับไม่มีย้อมแมวขายแน่นอนนะเพราะว่ารถทุกวันนี้นะครับการที่เราจะดัดแปลงรถย้อมแมวขายเนี่ยเราต้องขายแบบราคาแบบต่ำจริงๆนะคนถึงจะซื้อนะครับแต่ของเราเนี่ยขายแบบว่าราคาทั่วไปนะตามท้องตลาดนะครับที่ รถเนี่ยอยู่ในเกรดสูงสุดนะครับการใช้งานการดูแลรักษานะครับมาอย่างดีนะครับและพี่ดูด้านหลังนี่ สภาพใหม่ๆแบบนี้ นะครับพี่ได้เหมือนสภาพออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ และพี่ดูนะโครงสร้างเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดเรียงสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะไม่มีจิ้มฝั่งซ้ายมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวพาดูพาเช็คทุกซอกทุกมุมนะฮะเพื่อความสบายใจของพี่ๆเลยนี่รอยคีบระบบโรงงานนะครับยังอยู่นะฮะต้องมีนะผู้ชมนะครับถ้าเกิดไม่มีสันนิษฐานได้เลยนะว่าฝั่งนี้เนี่ยต้องเป็นอะไรมาแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นชนมานะครับหรือว่าทำทรงทำสีมานะครับ ภายในกว้างนะครับรถสไตล์ผู้บริหารอย่าง Camry เป็นรถ D segment นะครับซีดานขนาดใหญ่ให้การขับขี่เนี่ย smooth นะครับและที่สำคัญนะเอาไปใช้งานนะครับเสริมบารมีกันพี่ๆนะครับก็จะมีความภูมิฐานขึ้นนะมี ระดับขึ้นนะครับใครที่อยากได้แบบรถเอาไว้ใช้แบบ ไปออกงานเข้าสังคมอะไรแบบนี้นะครับตอบโจทย์นะตอบโจทย์นะครับ และนี่ครับไฟท้ายครับได้มาเป็น LED Light Guiding แบบนี้นะเป็น Full LED นะครับเปิดปิดตอนคืนเนี่ยสวยมากๆนะครับแล้วก็ด้านท้ายเขามีเซ็นเซอร์ให้ถึง 4 จุดนะครับพร้อมกล้องหลังกล้องมองขณะถอยจอดติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ กระจกด้านหลังครับ part เดิมโตต้าไล่ฝ้ามาชัดแบบนี้มีสติ๊กเกอร์คำเตือนให้ด้วยนะไฟเบรกตัวที่ 3 อยู่ตรงกลางนะครับขับขี่ดีมากนะ Camry เนี่ยลูกค้าผมนะครับหลายๆท่านเนี่ยเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่าพอมาใช้ Camry ปุ๊บนะครับ เขาใช้เป็นโฉมก่อนนะโฉมเก่านะครับเขาบอกว่าเขาอยากได้ Camry ตัวเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่นะครับคือออกจากรุ่นนี้ไม่ได้เลยนะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยเพราะว่ารถเนี่ยใช้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ปี 2000 แบบปีลึกๆอ่ะนะครับ นะถือว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่โตโยต้าเขาทำมาค่อนข้างดีนะครับด้านหลังเนี่ยก็ห้องเก็บสัมภาระกว้างๆนะคุณผู้ชมนะครับ เก็บของได้เยอะนะฮะและพี่ดูคันหลังคันนี้นะ เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนครับน็อตไม่มีแกะไม่มีแงะ นะครับมาดูน็อตฝาท้ายกันบ้าง นี่ผู้ชม น็อตไม่มีร่องรอยการแกะการแงะนะครับด้านท้ายไม่มีชนมาแน่นอนไฟท้ายเดิมนะครับไทโคอิโตะแบบนี้เลย นะครับสีบางเฉียบนะฮะสีบางเฉียบไม่มีพ่นสีทับมาแน่นอนนะครับและซีลซิลิโคนเนี่ยเล็บจิกเข้าเลยพี่ดูเป็นไง นะครับ พี่จะได้รถสวยๆแบบนี้รถเดิมๆใช้งานต่อได้ยาวนะครับด้านล่างก็ไม่มีตัดต่อตัวรถมานะพี่ดูนะซีลทางมะพร้าวสีครีมเปลือกไข่นะครับแผ่น damp นะฮะลดเสียงรบกวนจากช่วงล่างนะครับมีมาครบๆแบบนี้นะครับนี่นะฮะซีลทางมะพร้าวนะครับแผงตั้งท้ายนะครับไม่มีบุบไม่มียุบนะครับรายละเอียดตัวรถทุกจุดทุกส่วนนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับกับเงินที่พี่ต้องเสียไปแน่นอน นะฮะ แล้วก็ล้อไหลยางไหลเมื่อกี้มีให้เรียบร้อยแล้วเนาะ นะครับคุ้มจริงพี่ได้ปี 2020 ในราคา 689 นะครับฟรีดาวน์นะจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 12,000 บาทผู้ชมนะครับใครอยากลดยอดผ่อนลงมาสามารถดาวเข้ามาได้ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่าการอยู่ต่างจังหวัดออกรถได้สบายๆนะครับขอแค่ไม่ติดเครดิตบูโรแค่นั้นเองนะครับซื้อสดนะก็ ผมก็รับนะซื้อสด นะครับแต่จะมีในเรื่องของ VAT นะที่เราต้องเพิ่มมาจากตัวรถนะครับ VAT 7% นะเป็นทุกที่นะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ซื้อกับหน่วยงานหรือว่าบริษัทนะครับเขาจะมีเสียค่า VAT ทุกที่เลยนะครับนี่ ไม่นานนะฮะฝั่งขวาก็ไม่มีรอยบุบรอยยุบนะเดี๋ยวขอดูรอยคีบลมหมอนฝั่งนี้กันบ้างนะครับนี่รอยคีบนะครับยังอยู่แสดงว่าฝั่งนี้ ไม่เป็นไรนะครับฝั่งนี้ไม่มีชนมานะนี่นะครับ อ่ะมาเช็คบานสุดท้ายกันบ้างนะครับใครหาแบบรถแบบว่าเอาใช้งานนะในครอบครัวนะอยากได้แบบรถที่แบบสมรรถนะดีๆขับขี่นิ่มๆนะครับแล้วก็ได้เป็นแบรนด์หลักนะลงไหลหาง่ายนะครับมาเล่น Camry ได้เลยนะครับพี่จะออกจากวงการ Camry ไม่ได้แน่นอนพี่ดูนะนี่นะครับโครงสร้างดีโครงสร้างเดิมแบบนี้นะครับน็อตเสาบีด้านขวาครับไม่มีรอยบุบรอยยุบนะทั้งน็อตตัวในและน็อตตัวนอกนะครับสติ๊กเกอร์ความดันลมยางอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะฮะนี่น็อตไม่มีแกะไม่มีแงะ scuff plate ตรงรุ่น Camry ครับน็อตเสา A น็อตที่ประตูไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนเช่นกันนะครับ ใครสนใจนะโครงสร้างคันนี้เนี่ยดีมากๆนะครับสนใจรีบติดต่อมาที่เบอร์ 088 899 4496 นะครับหรือแชทไลน์ ID มาก็ได้ครับ TOP PRP 92นะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันภายในกันบ้างนะภายนอกเราดูกันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พาเช็คโครงสร้างกันเรียบร้อยนะครับภายในครับคุมโทนมาเป็นสีดำล้วนนะฮะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับปรับระดับได้ 8 ทิศทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งคนนั่งหรือว่าฝั่งคนขับนะครับแผงควบคุมกระจกด้านข้างนะฮะ ตกแต่งมาเป็นสีดำเงา piano black นะครับแล้วก็กระจกออโต้ทั้ง 4 บานนะมี central lock ให้กระจกข้างสามารถตั้งเป็นออโต้ได้เปิดปิดอัตโนมัตินะครับมี Memory Seat ให้ 2 จุดนะฮะ และด้านขวามือนะครับ shortcut ก็จะมี traction control การลื่นการถลายนะฮะปุ่ม auto start stop เปิดฝาท้าย เปิดฝาน้ำมันให้ มีปุ่ม engine start stop นะครับเรียบร้อยนะกุญแจรีโมทนะครับพวงมาลัย multifunction ไม่มีรอยถลอกเลยคุณผู้ชมนะครับมาพร้อม cruise control ความเร็วแปรผันแบบอัตโนมัตินะครับพวงมาลัยสามารถสั่งการด้วยเสียงได้วางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมกันนะครับเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ขวามือได้เลยนะครับนี่สตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะครับภายในเนี่ยค่อนข้างเงียบเลยนะรถสไตล์ผู้ฐานนะครับอย่าง Camry นะกระจกเขาได้เป็นกระจก acoustic glass นะครับแล้วพี่ดูนะติดฟิล์มลามิน่าด้วย นะครับติดฟิล์มลามิน่าด้วยนะครับถือว่าฟิล์มแพงเลยนะครับกระจกยังลดเสียงรบกวนจากภายนอกอีกนะครับเข็มหน้าปัดเรือนไมล์ทรงสปอร์ตแบบนี้เลยพร้อมจอแสดงผลตรงกลางแบบ MID นะครับนี่แสดงผลเป็นแบบดิจิตอลนะครับเลขไมล์คันนี้ 139,643 กิโลเมตรนะครับรถบริษัทเนี่ยเขาวิ่งประมาณแสนกว่าโลอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขามีการ maintenance มีการดูแลรักษาที่ดีนะครับพี่เนี่ยใช้งานได้ยาวๆแน่นอน นะฮะ และเรามาดูนะครับเครื่องเสียงเดิมโรงงานครับนี่เชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้เป็นระบบทัชสกรีนนะครับสามารถเสียบแผ่น CD DVD ได้นะครับ และลงมาด้านล่างนะจะเป็นระบบ Air นะครับออโต้นะฮะ Dual Zone ครับแยกซ้ายขวาอิสระนะครับเป็นสีดำเงา piano black คอนโซลก็ตกแต่งมาเป็นไฟ Ambient Light พร้อมลายไม้แบบนี้เลย นะครับ นี่นะฮะเล่มคู่มือนะครับมีมาครบๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้รถมือเดียวนะครับมือเดียวนะรถบริษัทปลดประจำการมานั่นเองนะครับด้านล่างก็จะเป็นที่ชาร์จมือถือไร้สายให้นะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตโทรศัพท์จะหมดนะครับตรงนี้จะเป็นรูเสียบ USB กับ AUX นะฮะมาพร้อมรูเสียบ power outlet นะครับเอาไว้ ติดตั้งกล้องหน้านะฮะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้หัวเกียร์ไม่มีช้ำเลยพี่นะครับได้เป็นเกียร์ถุงแบบนี้เลยนะเกียร์ออโต้นะครับออโต้เบรกโฮมีครบนะเบรกมือไฟฟ้าตรงกลางนะครับฐานเกียร์เป็นสีดำเงา piano black เพิ่มความหรูหราดูดีมีระดับนะครับแล้วก็ ที่วางแก้วนะฮะมี2ใบนะครับนี่ใหญ่ๆแบบนี้ที่พักแขนพักศอกอยู่ครบนะครับสามารถเก็บของได้นะด้านบนก็จะเป็นกระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะฮะ ด้านบนจะเป็นไฟนะครับเปิดปิดอ่านหนังสือใช้งานได้ปกตินะ นี่ มีที่ใส่แว่นให้ด้วยแอร์แบ็กคันนี้ระบบความปลอดภัยอย่างที่ผมแจ้งไปนะถึง7ใบนะครับระบบความปลอดภัยสูงนะฮะแล้วก็ที่บังแดดสภาพใหม่ๆกริบๆแบบนี้มีกระจกให้มีไฟให้ด้วยนะ นี่นะครับมีให้ทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนี่นะฮะใช้งานเปิดปิดได้ปกตินะครับ โอ้รายละเอียดตัวรถนะครับถือว่าสวยเลยพร้อมใช้งานนะครับในราคา689คุณผู้ชมนะครับใครที่ซื้อกับผมนะครับเดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์ไปให้ใช้งานด้วย1ปีเต็มนะมี warranty เหมือนพี่มี warranty ศูนย์เพิ่มนะครับอีก1ปีนะและเบาะด้านหลังนะครับสภาพใหม่ๆกิ๊บๆแบบนี้นั่งสบายๆภายใน legroom กว้างๆที่ดูที่พักเท้าเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยเวลาออกต่างจังหวัดนะขับขี่กลับบ้านช่วงเทศกาลนะครับหรือว่าพาครอบครัวไปเที่ยวนะพาแฟนไปเที่ยวนะครับพาเพื่อนไปเที่ยวก็นั่งสบายมีแอร์หลังมาให้นะครับความเย็นทั่วถึงแน่นอนแล้วก็มีรูเสียบ USB ให้อีก2จุดนะไฟ ambient light ตกแต่งใต้เบาะเรียบร้อยนะครับ กระเป๋าจิงโจ้2ใบคู่หน้าด้านบนไม่มีรอยเจิมลงยันใดๆนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขามีม่านหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะเอาไว้บังแดดนะครับแล้วก็ด้านข้างซ้ายขวาก็จะมี ม่านนะครับม่านบังแดดให้นะสามารถยกขึ้นมาติดตะขอได้เลยนะครับ คุ้มค่านะครับราคามือหนึ่งป้ายแดงนะครับออกอยู่ประมาณล้านสี่นะครับ1.4 ล้านนะครับตอนออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงนะมาที่บริษัทธออโต้เอาไปราคาแค่689ลดลงมา 50% ราคาร่วงนะครับโฉมนี้ราคาร่วงนะรถปี 20 นะครับรถประมาณ 5 ปีนะครับไม่130,000นะครับเฉลี่ยการใช้งานต่อปีประมาณ 20,000 กว่าโลนะผู้ชมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ระดับมาตรฐานนะแล้วพี่ดูสภาพเนี่ยใหม่ๆกิ๊บๆแบบนี้นะครับ ห้องเครื่องครับทำความสะอาดสปามาให้เรียบร้อยนะเปลี่ยนพวกของเหลวให้ครบจบนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำเครื่องให้ด้วยนะได้เป็นเครื่องยนต์ Toyota VVTi-W นะครับ 2.0 ลิตรนะเบนซินนะครับเติม 9195 ได้ แรงม้าเนี่ย167 แรงม้าอัตราการเร่งดีนะครับแล้วก็เหยียบเนี่ยพุ่งแน่นอนผู้ชมเครื่อง 2.0 นะครับแล้วพี่มาดูคันหน้านี่รูกลมสวยนะครับไม่มีบิดเบี้ยวนะพลาสติกคลุมคันหน้าอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะพร้อมสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับนี่นะไม่มีพ่นสีทับมาแน่นอนนะครับโช้คค้ำใช้งานได้ปกติน็อตไม่มีการแกะการแงะขันไขขยับนะครับนี่น็อตนะฝาโปรงหน้านะครับรอนขึ้นรูปสวยงามชัดเจนครับสติกเกอร์รอยเหรียญบาทอยู่ครบเลยนะครับ พร้อมรูระบายอากาศกลมๆสวยๆแบบนี้ไม่มีชนด้านหน้ามาสติกเกอร์คำเตือนสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบเม็ดอาร์คยังเห็นอยู่เลย นะครับนี่นะน็อตไม่มีแกะไม่มีแงะฉนวนกับความร้อนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับน็อตฝั่งนี้ก็ไม่มีร่องรอยการแกะการแงะเช่นกันนะครับบริเวณเบ้าโช้คหัวกะโหลกนะยังเห็นรอยสปอตเป็นอาร์นะครับน็อตไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดเครื่องเดิมไม่มียกมานะไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดนะครับรอยคราบน้ำมันรั่วซึมไม่มีนะเดี๋ยวเช็คกรองอากาศให้ด้วยแบตเตอรี่เช็คหมดนะครับช่างจากภายนอกเขาตรวจเช็คให้หมดนะต้อง 5 ดาวนะครับรถที่เราเอาเข้ามานะครับเราคัดแต่รถ 5 ดาวเกรด A นะคุณผู้ชมนะครับมีใบตรวจรถให้ชัดเจนนะครับพี่ๆไม่ต้องกังวลนะฮะว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นรถมือสองนะครับของเราเนี่ยคัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับซื้อกับเรานะบริษัทใหญ่มีรถในสต็อกกว่า 200 คันที่บริษัทธออโต้ที่มั่นใจได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top Camry มือ2ด้วยนะครับวันนี้ผมท็อปออโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ